ต่อไปเรามาดูการเขียนเซตนะคะ การเขียนเซต มีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งเรียกว่าการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก แล้วก็แบบที่สองเรียกว่าการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิก สำหรับ อี พี นี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเซตแบบ แจกแจงสมาชิกก่อน แล้วค่อยไปต่อแบบบอกเงื่อนไข การเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกเขาบอกว่า จะต้องเขียนเซต ให้อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บ ปีกา สมาชิกทุกตัวจะต้องคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาค อย่างเช่นสมมติกอไก่ก็คั่น ขอไข่ คอควาย ถ้ามันมีไปเรื่อยก็จุดสามจุด แบบนี้เราเรียกว่าการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก นะคะ ดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่ากำหนดให้ A เป็นเซตของจำนวนเต็มบวก อ่ะ อันดับแรกก่อน เดี๋ยวนะ อันดับแรก สัญลักษณ์ที่ใช้ทางคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องเซตนะคะ สัญลักษณ์ นักเรียนแคปจอก็ได้ สัญลักษณ์ น่าจะมีในชีตอยู่มั้ง ที่ใช้ ในทางคณิตศาสตร์ ตัวที่หนึ่ง ตัว n คือจำนวนนับ จำนวนนับก็อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับเนื่องจากศูนย์มันนับไม่ได้ ต่อไปตัวที่สอง ตัว i i อ่านว่าจำนวนเต็ม i จำนวนเต็ม ถ้าเขาเขียนแบบนี้นะคะ ถ้าเขาเขียนว่าจำนวนเต็มคือตัว i เนี่ย นั่นหมายถึงมีทั้งเต็มบวก เต็มลบ แล้วก็เต็มศูนย์ เต็มลบ อ่ะ อันนี้อ่านว่าจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบก็อย่างเช่น อ่า ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆ ต่อไป เต็มศูนย์ก็ i ยกกำลังศูนย์ใช่ไหมคะ จำนวนเต็มศูนย์ ก็คือศูนย์นั่นแหละ อ่ะ ต่อไปข้อที่ห้า เอ่อ ถ้าตัว r r คือเซตของจำนวนจริง คือจำนวนที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งจำนวนจริงก็จะประกอบด้วยตรรกยะและอัตตกยะอีก ย่อยไปอีกนะคะ ต่อไป ตัว p p แทนด้วยจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะหมายความว่าจำนวนที่อะไรครับไม่มีอะไรหารมันได้นอกจาก หนึ่งแล้วก็ตัวมันเองก็คือสอง สาม ห้า เจ็ด เก้าใช่ไหมคะเก้าไม่ใช่สิบเอ็ด นะนักเรียนน่าจะเรียนมาแล้วแหละต่อไปที่เจ็ด Q คือจำนวนตรรกยะ ตรรกยะส่วนมากก็จะอยู่ในรูป square root ต่อไป แปด Q แล้วก็มีลบข้างบน เรียกว่าอตรรกยะ เนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่เรานิยมเขียน เอ่อ เอา เอาเมื่อวานทบทวนเมื่อวาน สมมติเป็นตัวที่เก้ากัน ตัวนี้ก็คือ สมาชิก อ่ะ ตัวที่สิบ ตัวนี้ก็คือ ไม่เป็นสมาชิก ตัวที่สิบเอ็ด อ่ะ ขีดเส้นตรงแบบนี้ ให้อ่านว่าที่ หรือให้อ่านว่าโดย โดยที่ หรืออ่านว่าซึ่ง นะคะ อ่ะ ต่อไป ตัวอย่างที่สองบอกว่า กำหนดให้ดี ถูกคิดเปล่าเนี่ย เป็นเซตของ จำนวนเต็มบวก D เป็นเซตของจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกก็เริ่มจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนก็เขียนแจกแจงได้ D เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม จุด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  เนี่ย อันนี้ก็ตอบแล้ว อ่านว่า D เป็นเซตที่มีจำนวนเต็มเป็นสมาชิก ข้อที่สาม C เป็นเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า ยี่สิบ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจำนวนนับคือเริ่มจากเลขหนึ่ง นักเรียนก็เขียน หนึ่ง สอง สาม ไปถึงเลข สิบเก้า ถ้าไม่อยากเขียนเยอะก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จุดสามจุด แล้วก็ สิบเก้า ง่ายไหมคะ ต่อไป แบบที่สองคือการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข ของสมาชิก การเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกก็คือ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปตัวแปร โดยเราจะบรรยายคุณสมบัติต่างๆ สมบัติของสมาชิกแต่ละตัวเราจะกำหนดให้มันเป็น บรรยายในรูปตัวแปร อย่างเช่นอาจจะเป็น x เป็น y เป็น z ซึ่งส่วนมากก็นิยมใช้ตัว x นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง กำหนดให้ A เป็นเซตของจำนวนเต็มบวก พออ่านว่าเต็มบวก นักเรียนก็รู้เลยว่ามีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ อ่านต่อที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ แล้วโจทย์ให้เขียนแบบบอกเงื่อนไข จำนวนเต็มบวก อ่ะ ตรงนี้นะคะ จำนวนเต็มบวก เอา A เขาบอกว่าเป็นเซตของจำนวนเต็มบวก นักเรียนก็แทน x ให้มันเป็นตัวแปรแล้วก็บรรยายสมบัติ x ซึ่ง x เป็นจำนวนเต็มบวกก็เป็นสมาชิกเต็มบวกก็ i อะไรคะ i ยกกำลังบวกใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ นักเรียนเขียนและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ อันนี้เรียกว่าแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิก ข้อที่หนึ่ง ต่อไปตัวอย่างที่สอง กำหนดให้ B เป็นเซตของจำนวนนับ ให้เขียนแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิก ดังนั้นจำนวนนับก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อย นักเรียนเขียนแบบนี้ก็ได้ค่ะ B เท่ากับ x ซึ่ง x เป็นเซตของจำนวนนับ เป็นเซตของจำนวนนับ อย่าลืมใส่เครื่องหมายวงเล็บปีกกา ต่อไปข้อที่สาม C เป็นจำนวนเต็มตั้งแต่ ห้า ถึง สิบ หมายความว่าตั้งแต่ ห้า ถึง สิบ ก็คือเรารวมเลข ห้า แล้วก็เลข สิบ ด้วยใช่ไหมคะ เอา C เท่ากับ x วงเล็บเปิด x ซึ่ง x เป็นจำนวนเต็ม นักเรียนก็และ x มีค่าตั้งแต่ ห้า ไปจนถึงเลข สิบ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ การแบบการเขียนแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิก ต่อไป อ่ะ ตัวอย่างที่สอง A เขาบอกว่ามีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม ไปถึง เก้าสิบเก้า นักเรียนก็เขียนแบบบอกเงื่อนไขง่ายเลยว่ามันเป็นจำนวนนับที่น้อยกว่าอะไรคะ น้อยกว่า หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่ง ไปถึง เก้าสิบเก้า ต่อไป B เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าลบสอง จำนวนเต็มที่มากกว่าลบสอง มากกว่าลบสองก็จะมีลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จุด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 ไปเรื่อยๆ ข้อที่สาม จำนวนคู่บวกที่น้อยกว่า ยี่สิบหก นักเรียนก็จะมี สอง สี่ หก แปด สิบ ตัวนี้มันก็จะเป็น แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ แต่ครูย่อก็เลยเขียน สอง สี่ หก แปด แล้วก็จุดสามจุด แล้วก็ ยี่สิบสี่ นี่ค่ะ สัญลักษณ์อ่านว่าที่โดยที่ซึ่ง แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนเลยค่ะ ทีนี้น่าจะเป็นแบบฝึกนะ อ๋อ ยัง อันนี้ก็คือที่ครูบอกไปเมื่อกี้แหละ สัญลักษณ์ นะ ไปดูเองค่ะ I บวก I ลบ I N R เนี่ย บอกไปแล้ว ดู แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง เขาบอกว่า จะให้เขียนแบบแจกแจงสมาชิกใช่ไหมคะ ตัวอย่าง x เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า สี่ จำนวนนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม เราก็แจกแจงเลยได้อย่างนี้ ต่อไป ข้อที่หนึ่ง จำนวนเต็มลบที่น้อยกว่าลบสอง ก็จะมีลบอะไรคะ ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบเยอะแยะเลยนักเรียนก็จุดจุดจุด ข้อที่สอง x ซึ่ง x เป็นจำนวนนับ จำไว้เลยจำนวนนับติดลบได้ไหมคะ ไม่ได้ จำนวนนับก็ต้องเริ่มจากเลขหนึ่ง แต่โจทย์เขารวมว่าที่ x มากกว่าหรือเท่ากับลบห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า ดังนั้นข้อนี้จะต้องทำให้ดู จำนวนนับคือจะต้องมีค่าเป็นบวก แต่เงื่อนไขเมื่อกี้เขาบอกว่า x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า ดังนั้นถ้าเรียนเขียนแบบแจกแจงสมาชิก จำนวนนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้อยกว่าหรือเท่ากับรวมเลขห้าไหมคะ รวม ถูกต้องค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ ต่อไป สองจุดสอง นักเรียนก็แก้นะคะ โจทย์อาจจะมีผิดบ้างในแก้นะ สองจุดสอง บอกว่า A เอ่อ ให้เขียนแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิก หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เมื่อนักเรียนมองโจทย์ อ่ะ ให้เขียนแบบบอกสมาชิก เขียนตัวแรกครูเขียนว่า L A เท่ากับ x ซึ่ง x เป็นจำนวนคี่บวกที่น้อยกว่าเก้าถูกไหมคะ ถูก เพราะว่าน้อยกว่าเก้าก็มี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อืม หรือนักเรียนจะบอกว่า เอ่อ x ซึ่ง x เป็นจำนวน คี่บวกที่น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ด แบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ผิด อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง A มีสมาชิก ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม จุดจุดจุด แสดงว่าไม่มีที่สิ้นสุด นั่นหมายถึง infinity ไปเรื่อยๆ ให้เขียนแบบ บอกเงื่อนไขของสมาชิก นักเรียนจะเขียนยังไงคะ อ้าว เขาบอกว่า A ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม จุด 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 ไม่สิ้นสุดไปเรื่อยๆ ก็เขียนว่าเซต A เงื่อนไขก็ การเขียนเงื่อนไขจะต้องมีตัวแปร x ซึ่ง x ก็บรรยายไปเลยค่ะ เป็นอะไรคะ เป็น จำนวน เต็มลบได้ไหมคะ อืม พอจำนวนเต็มลบก็เริ่มจากลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ไปเรื่อย บรรยายแบบนี้ค่ะ บรรยายเอาที่บรรยายแล้วสามารถตีโจทย์ได้ว่ามันพอเราเขียนแจกแจงมันเขียนได้ไง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ